ก็โอเคนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเพชรเองครับกับเกม เลโก้ Jurassic World ก็ อี พี นี้เป็น อี พี จบแล้วนะครับผมผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมคนที่ตามมาดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี อ่องแล้วก็ อี พี นี้นะครับผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี จบแล้วนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ถึง หก เอ็ม up ด้วยนะครับผมผมก็ตั้งเป้าว่าอยากขึ้น หก เอ็ม up นะครับผมไม่รู้ว่าจะขึ้นขึ้นหรือหรือเปล่าก็ผมก็จะพยายามนะครับผมก็ปะไปเริ่มกันเลยชุบชุบชุบนี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญนี่นี่นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อต้องต้องไปขึ้นไอ้นี่ตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ยกระโดดไม่ได้ทำไมถึงกระโดดไม่ได้วะอืมเดินติดไอ้เหี้ยอืมนี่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 ขึ้นแล้วอ่าโอเคบินขึ้นขึ้นบันไดครับนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนโอเคเก็บเหรียญก่อนอันนี้อ๋ออันนี้เป็นเอิร์ฟตัวละครป่ะเขาผิดเขาผิดไม่ใช่โอเคอันนี้แหละใช่ไปเลยอ่าไปเลยไปเลยมีผู้หญิงเดินลงมาครับตัวนี้คือตัวที่เราจะได้เล่นแล้วไอ้คนที่นอนไปอยู่ก็มาจาก อี พี ที่แล้วครับจำได้เปล่าไอ้คนที่มันล่อทีเล็กให้ให้เราอะไปจับเดวเอาด่านนี้คือเราต้องไปจับเดวเอานะครับอ่าย่อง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 ฉายไฟโอเคมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหยังไงเกมอย่องปั่นเลยวะไอ้เหี้ยยังไงเกมอย่องปั่นเลยและมันก็โผล่ข้างหลัง <laughs> ลบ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 ด่วนเลยคำรามครับหนีรออะไรอะเอ๋เอ๋เอ๋เลยเอ๋วิ่งปิดครับป่ะเรามาเริ่มเริ่มกันเลยป่ะค่อยๆย่องอ๋อมีตอนนี้เราได้เล่นอ่องตัวผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายถือปืนโอเคป่ะ
Because we are being.
โอเคชุบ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 ต่อยต่อยเก็บเหรียญชุบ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 โอเคเก็บเหรียญเก็บเหรียญนู่นนู่นโอเคไปเก็บเหรียญตรงนี้เราเก็บเหรียญแบบชิวๆครับ <laughs> ถ้าเกิดมันไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมผมอัดก่อนแล้วผมก็มาพักไอ้อย่างที่หลังนะมันเลยแบบมันเลยแบบไม่ได้ฟิลอะ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับผมผมกดให้ครบเอ้ยไม่ใช่กดให้ครบหก เอ็ม up เลยกดไปเลยกดลุยแบบแบบลุยโลด <laughs> มีอะไรอ๋อนี่นี่นี่อ่าโอเคเปลี่ยนแล้วก็รดน้ำต้นไม้ มีอะไรโผล่โผล่ขึ้นมาเถาวัลย์เหรอ ใช่ป่ะ เถาวัลย์โอเค แล้วก็ยิงยิงนู้น ตุ้มยิง ประกอบปะแล้วก็ ไม่ใช่นี่แล้วเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิง อ่าแล้วก็กระโดด กระโดด กระโดด กระโดดโอเคก็มีต่อยต่อย ต่อย อ๋อโอเคมีอะไรให้ให้ลดน้ำอีกอีกแล้ว มันเป็นเถาวัลย์นะครับผม ให้ไอ้ไอ้นี่ขึ้นขึ้นมา โอเคโอเคชุบขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ไปไปกันเลย ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าผมจะต้องมามานั่งพากย์เสียงยี่แปด ยี่แปดนาทีจริงๆอ่ะผมอัดคลิปไปแล้วอ่ะเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ อ่าเกือบครึ่งเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะประมาณ เอาไปห้านาทีแล้วก็ตัดต่อไปเหลือยี่แปดนาที อ่ะกระโดดไอ้เหี้ยแม่งตกอีก อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระโดดอืมตกอีก เปลี่ยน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  เอาไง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  เอาไงเอาไงกระโดดอืม อืมอืมไม่ขึ้นไม่ขึ้นตกนะก็กระโดดแม่งหน้าผาแม่งเลยอืมเหี้ยมันก็ไม่ขึ้นว่ะ มันก็ไม่ขึ้นให้ว่ะเออ กูว่าเอ้ยขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว โอเคโยกโยกโยกเออแจ๋ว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 เฮ้ยมีอะไรขยับขยับ ทีเล็กปะไม่ไม่ใช่ ไทโนลออ โอเคป่ะอะไรอะไร อ่า ต่อย ต่อยเก็บเหรียญนะครับ มันกลัวมันกลัวเออมันกลัว โอเคป่ะเก็บเหรียญต่ออิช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 อ่าค่อยค่อยย่องค่อยค่อยย่องเออไอ้เหี้ยทีเล็กมาเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวออกมากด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 อืมต่อยแม่งต่อยแม่งอืมกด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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วมาแล้วมาต่อยต่อยแม่งเลยอืม มันนี่มันนี่หนีไปแล้วโอเคป่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอาเอาตัวปืนมา โอเคเอาตัวปืนมาแล้วก็ ยิงยิงนะครับ อืมตกถ้าเกิดไอ้อย่างไม่ผมไม่ได้ไงก็ขอขออภัยด้วยด้วยครับผมก็พยายาม ปรับเต็มที่และอย่างไม่ผมอาจจะเพี้ยนๆหน่อยก็ขออภัยด้วย โอเคมีมีประกอบมีประกอบเหรอ อ่าแล้วก็ อ่าอะไรวะประกอบประกอบประกอบโอเค อ่าอ๋อประกอบตรงนี้มันมันเป็นตะพานใช่ป่ะ <coughs> โอเคตอนนี้เหรียญเราก็มีอยู่แปดพันแล้ว เราต้องค่อยๆย่อง อืม ตรงนั้นมันมันมีเป้าเป้าให้ให้ยิง ให้ยิงนี่ แล้วแล้วตรงนี้เดี๋ยวก็มีอีกตัวหนึ่งอ่ะเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนกันนี่ก่อนเดี๋ยวยิงก่อน ยิงก่อนมันมีเป้าทั้งอ่องอัน ยิงเอ้ายิงไอ้เหี้ยตรงนั้นแม่งไม่แม่งไม่ไม่โดนว่ะ โอเคป่ะค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องมามาปอมาปอ ค่อยๆย่องเอ้ยมามาดิมามาอืมกัดกูกัดกูกูต่อยกูต่อยกูต่อยอืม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 กู ต่อยแม่งเลยต่อยไอ้มั่งเลยต่อยต่อยไปครับ แล้วแล้วก็ตรงนั้นมีมีอีก เป้าหนึ่งนะครับผม ยิงโอเคไป เดี๋ยวผมว่าผมจะลงเกม Resident Evil ภาคภาคที่ภาคที่ที่อ่านอยู่น่าจะ น่าจะต่อจากโปรเจกต์นี้นี้แหละ ว่าจะลงเกม Resident Evil ภาคอ่านอยู่ฉบับ พี เอส วัน นะนะครับผมก็ภาคไทยเหมือนเดิมภาคไทยเหมือนเดิมอาจจะนานหน่อย ภาคไทยเหมือนเดิมแล้วก็จะไปลงแบบ อี พี เดียวเลยนะก็เป็น ก็จะลงแบบ อี พี เดียวรวมเลยก็คือภาคอ่องอ่ามเอ้ยครับผมก็น่าจะปีใหม่ ปีใหม่นี่ก็อีกห้าเดือนก็ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ่ะก็ตรงนี้เราก็ต้อง ยิงครับผมยิงตามเป้าเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเอาอยู่ตรงไหนเราก็ต้องยิงตรงนั้น อ้าวไอ้เหี้ยกูก็ยิงมั่วเลยอืมไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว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  ต่อย ต่อยต่อยดีต่อยดีมาดีมาดีมาดีอืมอืมอืมต่อยต่อยต่อยเหรอต่อยเหรอมาแล้วมามามันหนีหนีไปแล้วครับ หนีไปแล้วครับฟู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 อิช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 เอฟเฟกอิชอิชอิชเย่เย่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ตรงกลางใช่ปะ กูยิงแม่งทั้งหมดเลย นี่มันอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วเมื่อกี้กูไม่กูก็ยิงตรงกลางยิงเขหมดเลยไอ้เหี้ยอืมอืมอืมต่อยต่อย ต่อยนี่กระทืบกระทืบทีบไม่ไม่ใช่กระทืบ มันไปตรงกลางเดี๋ยวเอาใหม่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  มันไปฟูฟูฟูตรงนี้ครับฟูฟูฟูตรงนี้มันไปฟูฟูฟูตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไปตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า ยิงอืมไอ้เหี้ยมันโผล่ตรงนู้นโอ้ my god เอาไว้เอาไว้โอ้โหโดนกัดโดนกัดต่อยต่อยอือเลือดกูจะหมดเลยเฮีย มันไปทางนู้น ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนู้นไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้วไปตรงกลางแล้วไปตรงริมเนี่ยไปตรงกลางแล้วไปตรงกลางแล้วไปตรงริมเนี่ยไปตรงกลางแล้วอะยังไงกันแน่เนี่ยตรงกลางผมว่าตรงกลางชัวร์ เป้งตรงกลาง <laughs> ตรงกลาง ไม่ให้เด็กกูหรอก มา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 ต่อมาต่อที่ไปกินตรงกลางนะ ลบลบลบทีนี้ผมว่าตรงกลางเหมือนเดิมมันมันเล่นเกมตีตุ้นยังไงไม่รู้ <laughs> ผมว่าตรงกลางชัวร์ ชัวร์ปะเฮ้ยตรงริมหรือเปล่าเป้งเอ้ยดีไม่ยิงตรงกลาง <laughs> ตรงริมครับเอ้มีคู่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  มีเล้าอ่ะมีเล้าอ่ะ ลบลบลบเลือดมันจะหมดแล้วอีกทีเดียวทีนี้ผมว่าตรงกลางชัวร์ ไม่ริมนู้นหรอก ผมว่าตรงกลางชัวร์ เป้งตรงกลาง <laughs> อมน้ำหน้า ใครที่ดูมาถึงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ให้ผมด้วยครับผมใครที่ชอบเกมแบบ แนวเนื้อเรื่องก็อย่าลืมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยครับผมผมจะหาเกมแนวเนื้อเรื่องมาลงช่องผมเยอะๆนะครับผมใครชอบเกมแนวเนื้อเรื่องเราคือเพื่อนกันนะครับผมผมใช้มือถือรุ่น Realme เจ็ด ไอ ครับผม อ้าวกล้วย เมื่อกี้เราไปยิงลูกมันนะครับ น่าจะลูกมันนี่นี่ไปแกะแม่มันแต่เนี่ยลูกมัน ไม่แน่บางทีเดี๋ยวเอาที่เรายิงอาจจะเป็นตัวแม่หรือเปล่าแล้ว มันมีลูกอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยมันปกป้องลูกมันเราไปอยู่ในถิ่นมัน อ่ะไปด้านต่อต่อไปกันกันเลยครับ ห้องห้องพิพิธภัณฑ์ อ่าโอเค นักท่องเที่ยวน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเมื่อกี้นี้หรือเปล่า มามีพิพิธภัณฑ์ คนคนชุดไอ้ปลาไปแล้วน้าทางจะบอกลูกว่าลูกเที่ยวได้อบายเลยนะลูกอบายก็ผีแล้วนี่ น่าจะน่าจะ เอ๊ะ เวรแล้วเงาอะไรนั่น เวรแล้วเวรแล้ว มาแล้ว ห้องครัว มันเราไม่อยู่ในห้องครัวนะครับ ก็คือว่าเดวเอามันมาแอบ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 ให้ดีแอบให้ดีน่านมาแล้ว ไอ้เฮียมันเป็นเกือบเป็นไดเอามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ในเกมมันยังกินอิ่มนอนหลับเลย นะครับแอบแอบ แอบแอบ อ่า แอบตรงนี้ อ่าไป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 ต้องค่อยๆย่องออกด่านนี้มีอยู่ให้บังคับอ่องคนครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องเห็นเป้าตรงนั้นเปล่า เราต้องยิงเป้าตรงนั้นเต็ม อีนี่มันกรีดว่ามันยิงวะเดี๋ยว ดูก่อน ยิงยังยังไงไอ้เหี้ยกูก็ลืมไปแล้วด้วย ดูก่อนยิงยิงยังไง เฮ้ยจะไปเดินตรงนั้นทำไมอ่ะ เดี๋ยวเอามันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนกัด อืมมันดมกลิ่นแล้วนะ ไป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  ไปไปไปเอ้ย มึงก็ยังจะไปตรงนั้นเนี่ย กูก็ไม่เข้าใจมึงเหมือนกัน เป็นตัว เป็นตัวอืมไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาตัวผู้หญิงครับยิง โอเคนั่นเนี่ยนั่นไงใช่ป่ะ ไปบังคับตรงอื่น บังคับให้ให้ให้มันโดนเป้าอ่ะ ไปเยี่ยงอ่าแล้วก็ฮอทดอกไปขัดกับพัดลมฮอทดอกหรือว่าไม้ขนไก่วะแต่ผมว่าน่าจะฮอทดอกหรือว่าไม้ขนไก่ก็ไม่รู้ กัดแล้วกัดแล้วทีนี้เราก็ เราก็ ไปดิรออะไรเราเออไปเลยไปเลยตามเหรียญเนี่ยไปเลย พักพักเลยไม่พักไม่พัก ไม่พัก มีด่านต่อต่อไปเนี่ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัวโอเค ต้องเปลี่ยนตัวครับ ไปเอาตัวนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น ไอตัวนี้รู้แล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้รู้แล้วว่ามี มีตัวมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วมันก็จะค่อยๆย่องมาค่อยๆย่องมา ค่อยๆย่องมาแล้วเราก็ เปิดเตาแก๊ส อ่าโอเคเปิดเตาแก๊สแล้วเราก็กลับ อ่าไม่กลับดีกว่าหรือว่ากลับก็ไม่รู้ เล่นเองลืมเองไปแล้วอ่ะ ไปตรงนู้นเลย ไอ้เหี้ยเปี้ยงไม่ไม่โดนวะ ต้องไปเปี้ยงใกล้ๆป่ะ กลับเหรออืมแล้วเราก็กลับ เราก็กลับ ตรงนี้หรือเปล่าแต่เราต้องไปทำแกงให้ให้ให้หกนะครับผมไอ้ที่มันต้มอยู่อะ เกะกะวุ้ย เออเกะกะไอ้เหี้ย อืมระยะนี้หวังว่า คงไม่พลาด อืม แล้วออกมันรู้แล้วแล้วนะครับ แล้วออกมันมันรู้แล้ว มันมันมีระบบอย่างดี ยังไงยังไงยังไงทีนี้ ไปดิ จะไปหาทางให้ผู้หญิงครับ อืมไปเลยไปเลยไปเลยเก็บเหรียญเก็บเหรียญแบบคิวๆอันนี้คืออ๋อมันมันล็อกนี่ว่ะ มันล็อกนี่ว่ะ อ่าผลักแล้วก็มาผลักนี่ โอเคเดี๋ยวเอาตัวนู้นรู้รู้รู้แล้วเหมือนเหมือนกันครับผม มันก็ค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง อืม กระทะติดหน้าไปดิ อ่ากระทะติดหน้าไปดิฮ่าฮ่า ค่อยๆย่องเราก็มาตามตรงนี้ อ่าวิ่งเดินมาเดินมาเดินเดินค่อยๆย่องนะ ค่อยๆย่องนะแล้วก็ กระโดด อ่า โต้หล่นแล้วไอ้เหี้ยโต้หล่นทับอีนี่อีนี่เลือดไม่ลดหรอวะ <laughs> กระโดดขึ้น อ่ะเปลี่ยนลองเปลี่ยนตัวแล้วเราลบดิเออ ลบ ไอ้เหี้ยเออ เกะกะว่ะ อืมไปไปทางไปทางไอ้นี่ครับผมช่องแอร์ช่องแอร์ผมไม่เล็กนะครับ ลงช่องแอร์ ลง โอเค แจ๋ว อืม เดี๋ยวออกมันรู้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 แล้วแล้วแล้วนะครับว่าเรามามานี่ แต่อันนั้นมันมันไม่ใช่ปัญหาของของเรานะครับอ่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องมาพักตรงนี้ป่ะโอเค อืมพักนี้แล้วก็ให้อีนี่เดินมา แจ๋ว แจ๋วดีแจ๋วดีแจ๋วแจ๋วแจ๋วกิ่งน้ำดึงแดงที่คิดถึงคนแก้วแจ๋วเรือมาเอออัปรสแจ๋วเรือมาเอออัปรสคิดถึงตัวหกลุกขึ้นมาแจ๋ว <laughs> โอเค แล้วก็กระโดดครับ อ่า อ่าในนี้จะเป็นห้องไอ้นี่ครับผมห้องมืดและตัวอีกตัวเป็นมันมีเลเออร์ เลเออร์จับปลามืดนะครับผมเลเออร์ปลามืดเห็นปะเขียวเลยเออเห็นปะจะออกมาทำไมล่ะ อ่าแล้วเราก็ เราก็ ต่อยต่อยต่อยแล้วเราก็ประกอบใหม่ ประกอบใหม่โอเค ชุบอืมแล้วก็เดินออกมา มันคือห้องห้องอะไรวะใครๆห้องกินขนมเลย ตอนนี้มันรู้แล้วมันวิ่งมามันมันวิ่งกระโจนมาเลยทางให้เราก็อยู่หลบอยู่หลังประตูเราก็ปิดเรียบร้อย แล้วเราก็ไปต่อ ค่อยๆคานค่อยๆคาน ค่อยๆคานนะครับ โอเคครับไปไปไปต่อไปต่อค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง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 โจ้ มาเป็นเพลงเลย นะครับไปครับค่อยๆก็คือไดอ๋อมันมันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนั่นนั่นเองโอเค พุ่งมาแล้วไอ้เหี้ยยังอะจระเข้เลยวะ <laughs> ยังอะจระเข้เลยไปครับไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ อ่า ไปต่อ เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีก เดี๋ยวมาอีก เก็บตัว พุ่งเรียบร้อยเรียบร้อยหัวติดหัวติดเราประกอบทีนี้ อย่าไปใกล้มันทำไมเล่า เราประกอบประกอบชุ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 บโอเค แล้วก็ดันจะกระโดดทำไมอ่ะดัน ดันตีแม่งเลยตีแม่งเลยมึนมันมันมันมึนกันไปกีนี้มันมึน มาเร็วมาเร็วมาทางนี้เราก็ไปทางนั้นครับไปแล้ว เด็กๆมาทางนี้โอ้เป็นไงมั่งลูกแม่ <laughs> อืมไอ้เหี้ยแล้วบอกให้ ให้ลูกเที่ยวคนเดียวไปเลยอบายอบายอบายไม่ได้ทิปอุดอยองปั่น ทิปอุดอุดอยองปั่นตอนแรกทิ้งลูกอ่ะ ตอนนี้ลูกทิ้งทิ้งทิ้งแม่พ่อแม่มั่งแล้วนายจะใช่เอาไอ้เหี้ยนี่กระโดดลงไปตายเฉย ไป ตัดเชือก อืออือตัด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 ไอ้เหี้ย มันตัดไม่ค่อยโดนว่ะอืม ตกแล้ว นะครับ อืม บันไดพังเรียบร้อยนี่นี่นี่ตกลงมึงมาเที่ยวหรือว่ามึงมาทำลายข้าวของเขาเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะหลุด อ่ะต่อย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 โอเค ชุบชุบชุบอืม ต่อย ต่อยอือไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย อ่ะ มาเปลี่ยนตัว โอเค เปลี่ยนตัวรดน้ำต้นไม้ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นดินเหรอวะไอ้เหี้ยกูนึกว่าปูนไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นปูนเหรอวะกูกูนึกว่าดินมีต้นไม้โผล่ด้วย ไอ้เหี้ยแปลกวะ นัด รัดเดวเอาไว้ครับให้เดวเอา ติดตัวติดครับผมมันจะได้ไม่ไม่ต้องออกออกไปจากตรงนี้ได้ ไป เราไปอีกอีกฝั่งแจ๋ว เฮ้ยไอ้เหี้ยติดนะกูต่อยแม่งอะ ดีนะที่ไอ้นี่ดีนะที่ ในเราเอาหัวมันติดตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมโอเคประกอบไปประกอบประกอบ นอนโอเคไม่ใช่ ไปครับ หลังจากที่เราเปิดสะพานแล้วเอาเปลี่ยนตัวโอเค กรีด จริงๆไม่ใช่กรีดนะครับต้องกระโดด <laughs> ผมกดผิด กระโดด กระโดดให้ให้ตรงกระโดดให้ให้ตรงกรีดจริงๆต้องกระโดดดี กรีด <laughs> ตอนเล่นงงอะ อ้าวไอ้เหี้ยกระโดดลงไปตายเลยกู <laughs> กระโดดไหมกระโดดไหม เอ้ยกระโดดลงไปตายเลยเหี้ย เอาไหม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 มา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 โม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  กระโดด ฟืดกระโดดฟืดกระโดดอ้าขึ้นแล้วตาย อีกรอบหนึ่ง เอาไหมเอาไหมเอาไหมกระโดดกระโดดขอแก้ตัว กระโดด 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 กระโดดอ้าขึ้นแล้วแล้วมันก็ขึ้น ไปครับ เดินไปเดินไปมีตรงโพ มันมีตรงโพเรา กระโดด มันกระโดดมาเราใต้ลงแล้วมันก็พังไปพร้อมกันหลังจากที่เราประกอบไปเมื่อกี้นี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อืมเราไปครับ เราวิ่งวิ่งหนีหนีหนีไปไปเลย นะครับค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆหนีอือมีทีเล็กมาช่วยขอบคุณมากนะพี่ใหญ่ใจดี กัดแล้วก็โยน ใหญ่เจ็บคอ เจ็บคอ มาแล้วหลังจากนี้เราต้องอูอูนกับ พี่เดวเอาตัวเล็กครับผมกัด กัด กัด กัดกัด กัด กัดกัดไม่โดนอืม กัดโดนแล้ว กดอืมกดตีอมกด ลูกกุญแจกดกดลูกไปอมอ่ะกัดไอ้เฮียลิ้นพันกันหมดเลยกูเบียงเบียงไปทางนู้น เวียง มันเมาครับมันเมาครับเราต้อง ไปไปตรงตรงที่มันมันเมา อ่ะไอ้เฮียติดเฮียตรงนี้ ติดอะไรตรงตรงนี้พี่ อืม ติดอะไรตรงนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เอ้าไอ้เฮียแม่งตัวผิดอีก ไปครับมันคำรามใหญ่แล้วกระโดดอ่ากระโดด กระโดดกระโดดดิ กระโดดดิรออะไรเล่า เออกระโดดตัดตัดเชือกตัดเชือกโอเคเร็วเลยเร็วเลย เวลาไม่ไม่เคยถอยคอยท่า เรียบร้อย หล่นลงมาทับไปหลังมัน <laughs> ทับไปไอหลังมัน แล้วมันก็วิ่งมาแล้วก็ กัดกันอีกรอบหนึ่ง อืมกัดกันอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย กด อืมกดไม่ทันในเฮีย อ่ะกดกดไม่ทันเอาไหมเอาไหมเอาไหมอืมอืมอืมกดกด กดอ่ะทีนี้กดทัน อ่าทีนี้กดทันกดอีกอืมตีแม่งอ่ะตีแม่งอ่ะ ตีแม่งอ่ะเวียงกัด กัดโยนโยนอีกอีกรอบหนึ่ง โยนอีกรอบหนึ่งโยนอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ ไปตรงนั้นอีกหนึ่งรอบ ใช่ปะมันมันต้องไปไปยิงยิงตรงนั้นใช่ปะ โอเค มันต้องไปเฟี้ยงตรงนั้น ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนั่นไงไปเยี่ยง แล้วก็หล่นไอหัวน่าจะเป็นไอว่าได้ก็ไม่รู้นะ อ่าไปกัดกันอีกรอบนึง กัด ไอ้นี่กระโดดขึ้นหลังครับยกมวยยกที่อ่องเอะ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  กัดกันครับกัดกันอีกอีกกัด กดกดกดอีกครับอืม กัดครับ ต่างคนกันต่างกัดครับอืมกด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  ทีนี้ละเป็นของเราอืมโยนกด อืมกดไม่ทันเอาอีกแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้ยกดกดไม่ทันไอ้เหี้ย มันชอบมา เป็นไรตอนท้ายทุกทีเลย กดทีเนี้ยละทันแล้วกด อ่า กดโอเค แล้วก็หมุนหมุนหมุนเอาให้เมาเอาให้เมามึงอ้านักใช่ไหม มึงอ้านักใช่ไหมมึงอ้านักใช่ไหมมันตายอืมโยนไอ โยนไอฟอตไอแม่งอ่ะโยนไอฟอตไอแม่งอ่ะ เอาอีกครับเอาเอาอีกอีกยกหนึ่งก็โยนจับไอข้างนอกก่อนตัวเราก็วิ่งหนีขึ้นรถนะครับผมแล้วก็ แล้วก็จังหวะนี้จะเป็นไงเอารถเราขี่รถหนี เดี๋ยวเอาเข้าไปต่ออีกหนึ่งยกเอา ทีเล็กเวียงครับผมเวียงกัด แล้วก็ขี่ขี่เป็นมัดยางยืดไปเลยอึงแล้วก็คำราม เจ็บคอจบแล้ว จบแล้วนะครับผมก็โปรเจกต์ยาวนานอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ทางทางนี้ก็มันมีแค่อ่าม อี พี ครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมก็สำหรับคนที่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี อ่อง อี พี อ่ามครับผมก็ก็ขอบคุณมากเลยครับผมก็อย่าลืมเออสินค้า ที่อยู่บนหน้าจอผมผมด้วยด้วยนะนะครับผมก็เกิดใครสนใจพวกเออผ้าพวกของเล่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ก็ลิงก์ใต้ ใต้คอมเอ้ยใต้คอมเมนต์แล้วก็ลิงก์คลิปชั่นเลยเลยนะครับผมก็ตรงปกแน่แน่แน่นอนนะครับผมอ่ะก็กลับเข้าเรื่องกันต่อครับก็ ขอขอบคุณมากเลยครับผมคนที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี จบเลยครับผมคนมันมีคนพวกนี้จริงๆนะเว้ยคนที่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี จบแล้วก็ไม่ตอบไม่กอเลยครับผมก็ ขอขอบคุณจริงๆครับผมก็เอาไว้เจอกันโปรเจกต์ อี พี หน้านะครับผมก็ อี พี นี้ขอจบไปก่อนแค่นี้ครับบ๊ายบาย